ชาวอินเดียที่ร้องจะถูกเมียทิ้งเตรียมร้องสถานทูตและสำนักงานตำรวจแห่งชาติหลังตำรวจปากน้ำขู่บังคับให้เซ็นยินยอมยกบ้านและที่ดินให้ฝ่ายภรรยา กรณีบังช้ำรักอยู่กินกับเมียชาวไทยด้วยกันมากว่า 30 ปี ภรรยาขอหย่าได้เพียงแค่ตู้เย็นเก่าๆจนเป็นข่าวใหญ่โตล่าสุดวันนี้นายราเดชสยามพร้อมด้วยนายสยามประสาทดูเบผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์เรื่องจริงผ่านเลนและเป็นล่ามแปลภาษาอินเดีย เดินทางเข้าร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวไทยนิวส์เอเชียหลังไม่ได้รับความเป็นธรรมจากคดีถูกทำร้ายร่างกายจากญาติภรรยาและยังถูกตำรวจบังคับขู่ให้เซ็นยินยอมให้ออกจากบ้านโดยให้ยกทั้งบ้านและที่ดินให้กับฝ่ายภรรยาในขณะที่สัมภาษณ์นายราเดชสยามได้ยกมือไหว้ขอความเห็นใจจากทุกฝ่ายด้วยอาการเสียงสั่นเครือว่าถ้าออกแล้วจะไปอยู่อย่างไรจะไปอยู่ที่ไหนทั้งๆที่ช่วยครอบครัวภรรยามาตลอด 30 ปีที่อยู่กินด้วยกัน
ใส่ร้ายผมพูดความจริง ผมตายไปเอาไปอะไรไม่ได้ ผมกลัวพระเจ้า ผมรักประเทศไทย ผมอยู่มานานเพราะอะไร รักประเทศไทยรักภรรยา ไม่มีที่ไปจริงๆไม่โกหกครับผมรักภรรยานะเขาเป็นป่วยอยู่แล้วเขาลำบากเท่าไหร่เราไม่ถึงเขา ผมเลี้ยงลูกเขา
สี่กี่คน
4 คน
แล้วก็ใครเลี้ยงใครอีก
ก็โตมาแล้วกันเนี่ย
นายราเดชกล่าวว่าตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมาดูแลคนในครอบครัวคนในบ้านด้วยดีตลอดแถมยังเปิดร้านขายของย่านปากน้ำเพื่อหาเงินสร้างครอบครัวต่อมาภรรยาเริ่มเปลี่ยนไปกดดันให้ออกจากบ้านจนมีปากเสียงกับตนบ่อยครั้งทั้งที่ทุ่มเททั้งเงินความรักจนวันนี้ไม่เหลืออะไรแล้วจากนี้ตนจะไม่เอาอีกแล้วสาวไทยเข็ดไม่คิดว่าสิ่งที่ลงทุนไปจะได้กลับมาเพียงแค่ตู้เย็นเก่าๆเพียงตู้เดียวแต่วันนี้ตนเองไม่พร้อมที่จะหย่าและยังเป็นห่วงภรรยาที่ต้องรักษาอาการทางจิต แต่หลังจากภรรยาหายดีแล้วจะมาเซ็นใบหย่าให้ขอเวลาอีก 30 วัน ขณะที่นายสยามประสาทดูเบผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์เรื่องจริงผ่านเลนและเป็นล่ามคนกลางที่แปลในสิ่งที่นายราเดชพูดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกลับเป็นอีกหนึ่งผู้ร้องเรียนกับทีมข่าวว่าถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับรองผู้กำกับสภ.เมืองสมุทรปราการตั้งคำถามว่าใครแต่งตั้งตำแหน่งผู้อำนวยการข่าวหนังสือพิมพ์เรื่องจริงผ่านเลนให้และเป็นนักข่าวจริงหรือไม่ต่อหน้าคนทั้งห้องรวมถึงนายราเดชจนทำให้รู้สึกอับอายเสียชื่อเสียง โดยเฉพาะนายราเดชตั้งคำถามกับตนกลับว่าเป็นสื่อจริงหรือไม่ พร้อมกันนี้นายสยามประสาทดูเบยังกล่าวต่ออีกว่าทางรองผู้กำกับรายนี้บังคับให้เปิดมือถือของตนดูลุงพลว่าเป็นยูทูบเบอร์หรือไม่ก็นักข่าวตัวปลอมทั้งๆที่แสดงบัตรต้นสังกัดแล้ว หลังจากนี้จะทำหนังสือร้องขอความเป็นธรรมกับสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยเพราะเป็นสมาชิกของสมาคมว่ากรณีแบบนี้ถูกสื่อคุกคามหรือไม่ถามว่าในสิ่งที่ร้องเรียนครั้งนี้อยากจะให้รองผู้กำกับออกมาขอโทษตน ซึ่งหลังจากสัมภาษณ์นายสยามประสาทดูเบผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์เรื่องจริงผ่านเลนยังได้โชว์บัตรสื่อใบแต่งตั้งในสังกัดสื่ออีกด้วยและตั้งข้อสงสัยด้วยว่าขนาดสื่อยังถูกรองผู้กำกับคนนี้กระทำแบบนี้แล้วตาสีตาสาชาวบ้านทั่วไปจะโดนขนาดไหน
ค้นคว้ามาก็คือเป็นรองผู้กำกับสืบสภ.เมืองสมุทรปราการ ท่านพูดมาทันทีว่าคุณเสีย อะไร ใครเขาท้าทายอะไรคุณ ทำไมคุณถึงออกตัวอย่างนี้ คุณเป็นใครผมก็บอกว่าผมเป็นผอ.ข่าวเรื่องจริงผ่านเลนครับ ไหนเอาบัตรมาดูซิใครเขาแต่งตั้งคุณขึ้นมา เขาแต่งตั้งคุณขึ้นมาได้อย่างไร ซึ่งสิ่งเหล่านี้พูดต่อหน้าผู้เสียหาย ทำให้ผมเกิด การเสียชื่อเสียงอับอายแล้วกลุ่มคนไทยเชื้อสายอินเดียเขาก็รู้กันหมดส่วนใหญ่ว่า ผมเป็นผอ.ข่าวเรื่องจริงผ่านเลน มันเสียครับผมเสียมากครับผมออกมาข้างนอกห้องสืบ ผู้เสียหายถามเป็นภาษาอินเดียมาว่าคุณเป็นผอ.ข่าวจริงหรือปลอม ผมก็งงเหมือนกันผมนึกว่าคุณเป็นของจริงผมเลย ขอความช่วยเหลือไปทางคุณ ก็จะทำยังไงต่อไปก็คือขอความเป็นธรรมอะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าสายทาง ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ดูแล้วเป็นอย่างไร อยากให้เราทำแบบไรก็เสนอมาครับผมเราจะได้หาทางออกที่ดีได้แต่ว่า มันก็ต้องมีการขอโทษขอโพยกัน ถูกไหมครับผม นะครับผม
เห็นบอกว่าสถานทูตอินเดียก็
สถานทูตอินเดียก็รับรู้เรื่องนี้เหมือนกันครับเรื่องของแขกคนนี้เขารับรู้เหมือนกันครับผม เพราะว่าข้อมูลเหล่านี้ผ่านไปที่สถานทูตอินเดีย นะครับผมแล้วผมก็มีการส่งอีเมลไปยังสถานทูตอินเดียตามร้องขอ ของ ผู้เสียหาย เพราะว่าผู้เสียหายหนึ่งอ่อนภาษาสองการศึกษาน้อย ต่อให้เขียนจดหมายในภาษาเขาเขาก็ยังเขียนยาก ยิ่งภาษาอังกฤษก็ยิ่งไม่ต้องไปพูดถึงเลยครับผม บุคคลเหล่านี้ที่ว่ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยคือบุคคลที่ว่าการศึกษาน้อย มาหากินเอาข้างหน้า คนที่มีการศึกษามีช่องทางเขาก็อยู่ในประเทศของเขาเขาไม่มาข้างนอก นอกประเทศ
เนี่ยฮะ
ท่าที่ของสถานทูตนี่ผมคิดว่าเขาอาจจะมีการดำเนินการอะไรอยู่บางอย่าง ซึ่งเขายังไม่ได้ติดต่อมาหาเรา แล้วก็ยังไม่ได้แจ้งข้อมูลมาว่าเขาดำเนินการอย่างไร แต่ผมสามารถมั่นใจได้ว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้น ซึ่งคลิปเดิมที่ออกไปนั้น คนดูเป็นล้านล้านคน เฉพาะคนไทยเป็นล้านล้านคน ก็ตอบกลับมาแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง มันอยู่ในนั้นในคอมเมนต์หมดนะครับผม แล้วก็มั่นใจว่าสถานทูตก็ต้องเสียความรู้สึกอยู่แล้วว่า คนของประเทศเขาคือคนที่ถือสัญชาติของประเทศเขา ได้รับ ความไม่เป็นธรรมลักษณะอย่างนี้ครับ
สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ